สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็มาปลูกต้นไม้ต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนโอ๊ตได้ปลูกต้นไม้ยามวิกาลนะครับหนึ่งคลิปเมื่อคืนนี้นะครับ นี่นะครับต้นกระบองเพชรที่โอ๊ตเอาไว้ใส่ในกระถางไว้นะครับ แล้วก็มีม้าอาชนัยสีขาวหนึ่งตัวนะครับ เป็นม้าโมเดิร์นโอ๊ตเอาไว้ตรงนี้นะครับ สีขาวเอาไว้กลางแดดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ กระถางของเมื่อวานโอ๊ตได้เป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าตั้งแบบแบบนี้แล้วก็ติดไปเลยก็สวยแบบโมเดิร์นนะครับ แต่ว่าโอ๊ตขอให้เขาแถมตัวนี้มาอ่าเป็นสีชมพูนะครับ เดี๋ยวลองอาจจะไม่ไม่ใส่ถาดรองก็ได้ แต่ตัวโอ๊ตเดี๋ยวจะพ่นด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็จะเอากระบองเพชรของตัวนี้แยกออกมาปลูกในกระถางนั้นนะครับ แล้วก็สามารถโยกย้ายเอาไปปลูกได้ที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถยกเอาไปโชว์ตอนไลฟ์สดที่โต๊ะได้นะครับ ซึ่งโอ๊ตก็จะมีหลายชอบกระบองเพชรก็จะมีอยู่หลายพันพอสมควรนะครับ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตัวของดอกบัวนะครับ ซึ่งโอ๊ตน้ำมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับ อาจจะดำไปนิดนึงนะครับ แล้วก็โอ๊ตก็เลยเติม เติมน้ำเพิ่มขึ้น ซึ่งในนี้ก็จะมีปลาหางหางนกยูงอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ มันมีลูกของมันด้วย แล้วก็กระถางในกระถางนั้นนะครับ โอ๊ตก็ใส่ไปทั้งกระถางเลย แล้วก็ให้ปล่อยให้บัวมันอ่าใบมันลอยเหนือน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็จะตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะครับ เป็นอ่างพญานาค จริงๆแล้วตรงนี้นะครับสามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งกลไกของมันได้พังลงไปนะครับ ซื้อโอ๊ตก็ซื้อนะครับมานานแล้วนะครับ